สวัสดีครับ
เขายังไม่เข้ามาดูเลยทักทายกันแล้ว
แฟนแฟนเพจนะครับกับรายการ ไม่ต้องเข้าดูก็ได้เพราะเพราะว่าผมให้ท่านรีรันได้นะฮะมันมีเวลาจำกัดนะครับสิบห้านาที
มีรันโอ้
เพื่อ ให้กับทางด้านของ
มันไม่ต่อเนื่องคุณต้องคุยพูดคุณประชา
ท่านที่ติดตาม นะครับว่าวันนี้ผมมีประเด็นข้อกฎหมายวินัยเนี่ยค่อนข้างที่หลายเรื่อง
ต้องแจกก่อน ไม่ต้องไลฟ์สดหรอกนะคุณอัดเทปเถอะทั้งนั้นน่ะ
เช่นเดียวกัน ประเด็นร้อนๆนะครับที่ จะนำเสนอนะฮะ ยังไม่เสนอวันนี้นะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของ แบบ การรับฟังความคิดเห็น ร่างแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ที่พ้นจากราชการ นะครับซึ่งทางด้านของกองวินัยเองก็ได้ส่งแบบฟอร์มตัวนี้มาให้ทางของคดีปกครองเพื่อพิจารณาว่า ร่างตัวนั้นนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง สาเหตุของการแก้ ของปัญหาและความจำเป็นในการตรากฎหมาย เนื่องจากปัญหา เนื่องจากปรากฏปัญหาความไม่สอดคล้อง ระหว่างบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยของข้าราชการพลเรือนประเภทต่างๆส่งผลให้เกิดความไม่เป็นธรรมและไม่เสมอภาค ในการดำเนินคดีวินัย แก่ข้าราชการที่พ้นจากราชการไปแล้วนะครับและมีปัญหาสภาพความแตกต่างระหว่างกฎหมาย ว่าด้วยการดำเนินคดีวินัยฝ่ายพลเรือนกับ องค์กรผู้ ตรวจสอบทุจริต นะครับซึ่งหลักการนี้เองนะครับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีการนำเสนอในการแก้ไขปรับปรุงข้อกฎหมาย นะครับโดย แก้ มาตรา เก้าสิบสี่ นะฮะประเด็นหลักๆนะครับในร่างมาตรา เก้าสิบสี่ นะฮะซึ่ง ในร่างฉบับดังกล่าวนะครับท่านท่านที่ติดตาม นะครับทั้งข้าราชการตำรวจทนายความและก็ประชาชนนะครับที่ ที่อาจจะมีส่วนได้เสียนี่นะฮะ ในมาตราสามนะครับในฉบับร่างบอกว่าให้ยกเลิกความในมาตรา เก้าสิบสี่ แห่งพรบตำรวจปี สี่สิบเจ็ด นะครับและ ก็ให้ใช้ข้อความดังต่อไปนี้นะครับก็มี มาตรา เก้าสิบสี่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่วรรค นะฮะและก็มี เก้าสิบสี่ทับหนึ่ง เพิ่มมาอีก สองวรรค ผมขอไปศึกษา แล้วก็วันจันทร์อังคารนี้ก็จะนำมาเสนอให้ฟัง แต่ประเด็นสำคัญคือไฮไลท์นะครับที่ตรงมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสองเนี่ย ผมอยากให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นประเด็นในข้อหารือต่อไป ถ้าเป็นการกล่าวหาหรือฟ้องคดีอาญาหรือต้องหาคดีอาญาหลังจากที่ข้าราชการตำรวจผู้ใดพ้นจากราชการไปแล้ว ให้ผู้มีอำนาจดำเนินการทางวินัย มีอำนาจสืบสวนหรือพิจารณาดำเนินการทางวินัยและสั่งลงโทษตามที่บัญญัติไว้ในหมวดนี้ ต่อไปได้เสมือนว่าผู้นั้นยังมิได้พ้นจากราชการ โดยต้องเริ่มดำเนินการสอบสวนภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ผู้นั้นพ้นจากราชการ และต้องสั่งลงโทษภายในสามปี นับแต่วันผู้นั้นพ้นจากราชการ สำหรับกรณีที่เป็นความผิดที่ประจักษ์ ตามมาตรา แปดสิบเจ็ด วรรคสาม จะต้องสั่งลงโทษภายในสามปีนับแต่วันผู้นั้น
เองก็ต้อง
พ้นจากราชการ
ทั้งหมดเลยต้องกดปุ่มตรงไหน
ก็ ผมเป็นงานนักกฎหมายนะ อ่านแล้วก็มันตั้งจิตมันอดไม่ได้นะเพราะว่าการดำเนินคดีวินัยนะฮะเป็นมาตรการทางปกครองซึ่งผู้บังคับบัญชาเองนั้น ใช้ในการกำกับ นะครับกวดขัน กำชับการปฏิบัติของข้าราชการ ที่รับราชการอยู่ขณะนั้น นะครับแต่กรณีเรื่องของดังกล่าวเนี่ยสถานะของข้าราชการคนนั้นนะฮะ ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้ว ออกไปแล้วเนี่ยฮะ แล้วจะไปดำเนินคดีวินัย
ครับใช่
ดำเนินคดีวินัยในสถานะที่ที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการนะมันก็น่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่
ได้อยู่ไหม
นะ และมันมีประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายหลายตัวเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของพรบล้างมลทินก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะ แล้วก็ คือผมดูจากตัวบท ถ้อยคำ ที่เขียนแล้วเนี่ยครับไม่รู้ว่าจะผ่านกฤษฎีกาหรือไม่ แต่เสาร์ที่นี้ผมต้องไปทำการบ้านนะเพื่อไปคอมเมนต์
ถึงขายเลย
มีข้อความเห็นทางกฎหมายปกครอง ให้กับหน่วยงานเช่นเดียวกันนะครับเพื่อ
ตามไปไหนวะ
นำประเด็นนี้นะฮะไปไปไปแก้ไขถ้อยคำ
ตามไป
wording
เออ
ในการร่างกฎหมายเพราะว่า ถ้าท่านออกไปอย่างนี้นะฮะผมก็เกรง
หมดแล้วอ่ะ
หน่วยงานอื่นเขาจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ยหน่วยงานตำรวจนี่
แต่จะเจ๊งอ่ะ
คณะที่จะร่างกฎหมายนี่มีองค์ความรู้เรื่องของกฎหมายปกครองดีไหมนะ
ก็เริ่มเจ๊งแล้วอ่ะ ใช่ทั้งทั้งสองอ่ะหายไปหมดละไม่มีละ
หรือ แยกกฎหมายปกครองกับกฎหมายอาญานี่กันไม่ออกไงอันนี้เป็นเรื่องของความเห็นผมนะฮะผมผม ผมก็สงวนไว้นะครับเดี๋ยวจะทำเป็น paper เสนอต่อไปนะครับในร่างหนังสือนี้นะฮะ มาเรื่องของ ที่ จะมาถกของการวิเคราะห์ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด หมายเลขคดีแดงที่ นะครับหมายเลขคดีแดง
ได้ผมว่า
นะครับผมดูนิดหนึ่งนะฮะ หมายเลขคดีแดงที่
หน้ารามไม่ได้ดิผมว่าผมว่านะ
อ
หน้ารามมันถูกกว่า
หนึ่งสามหกห้าทับสองห้าห้าเก้าโน้ตให้ดีนะจำไม่ดีนะฮะเพราะฎีกาตัวนี้เนี่ยเป็นแนวบรรทัดฐานที่ ที่ให้ ทั้งนิติกร ทางข้าราชการตำรวจและก็ทนายความหรือผู้ที่สนใจเนี่ยนำไป search ข้อมูล ดูว่ามีแนวหลักหลักการเขียนอย่างไรนะฮะ เรื่องของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คดีหมายเลขดำที่อ หนึ่งสามหกห้าทับสองห้าห้าเก้าซึ่งเป็นแนวบรรทัดฐานให้หน่วยงานทางปกครอง ปฏิบัติตามกรณีที่เรื่องของการรับฟังข้อเท็จจริง ที่พิพาท จะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มีการยุติ หรือถึงที่สุดแล้วเท่านั้นที่จะนำมาดำเนินคดีวินัยได้นะครับ เพราะว่า นะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันผมขอท้าความนิดหนึ่งว่าความเป็นมาของเรื่องนี้เนี่ยก็ เกิดขึ้นเมื่อปี เกิดขึ้นที่ ขอนแก่น คดีนี้ครับก็ศาลปกครองสูงสุดได้ได้วินิจฉัยมาคือข้อเท็จจริงความเป็นมาของคดีนะ สิบตำรวจเอกว นะครับผู้ฟ้องคดีถูก ผู้การขอนแก่นนะครับมีคำสั่งแต่งตั้ง วินัยอย่างร้ายแรง ในความผิด ฐาน ได้กระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงตามมาตรา เก้าสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า วงเล็บห้าแห่งพรบตำรวจ กรณีตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาฐานชิงทรัพย์ นะครับโดยก็ผ่านกระบวนการตั้งกรรมการสอบสวนวินัย นะครับ คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยนะท่านท่านผู้ฟังฮะ มีมติ ให้รอฟังข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญจากคดีอาญาให้ถึงที่สุดก่อน นะถึงจะเอา ข้อเท็จจริงเนี้ยมาลงโทษทางวินัย แต่ปรากฏว่าเมื่อส่งเรื่องไปที่ ท่านผู้บังคับการ นะครับซึ่งมีอำนาจในการออกคำสั่ง แต่ กฎกตรว่าจะต้องมีผ่านคณะกรรมการกลั่นกรอง แต่ปรากฏว่าคณะกรรมการกลั่นกรองเองมีมติให้ไล่ออกจากราชการ เสนอให้ ผู้บังคับการขอนแก่นเนี่ยพจบขอนแก่นลงนามไล่ออกราชการ และต่อมาก็มีการยื่นไปที่กตร กตรเองก็มีมติยกอุทธรณ์สิบตำรวจเอกวผู้ผู้ฟ้องคดีเช่นเดียวกัน ก็มีการต่อสู้คดีนะศาลต้น ศาลต้นนั้นก็ มีความเห็นว่า นะ คำสั่งไล่ออกของ เอ่อ ผู้การขอนแก่น กับมติกตรนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับให้ยกฟ้อง ทางด้านของสิบตำรวจเอกวก็มีการอุทธรณ์ต่อ ศาลปกครองสูงสุดนะครับก็มีการต่อสู้มาโต้แย้งข้อเท็จจริงกัน และ ศาลปกครองสูงสุดก็มีคำวินิจฉัยออกมาว่า นะครับ ในกรณีที่จะต้องวินิจฉัยก็คือว่า ผู้ฟ้องคดีมีพฤติการกระทำผิดวินัย ร้ายแรงตามมาตรา เจ็ดสิบเก้าวงเล็บห้า หรือไม่ นะประเด็นพิจารณานะฮะ ซึ่งประเด็นพิจารณาก็ต้องพิจารณาเรื่องของเกียรติของข้าราชการตำรวจและความรู้สึกของสังคม ที่มีต่อการกระทำของ สิบตำรวจเอกวว่าการกระทำของสิบตำรวจเอกวนั้นเสียหายต่อภาพพจน์ชื่อเสียงหรือไม่ โดยต้องพิจารณาให้ชัดเจนจากพฤติการข้อเท็จจริง นะว่าการกระทำของ สิบตำรวจเอกวนั้น นะผิดหรือไม่ข้อเท็จจริงเป็นสาระสำคัญนะครับ
พูดให้ชัดรัว
ศาล ให้ความเห็นนี้น่าสนใจว่าท่านท่านท่านวินิจฉัยว่า ในกรณีที่พจวขอนแก่นเนี่ย จะนำเอาข้อเท็จจริงในคดี ในชั้นการจับกุม มาเป็นข้อเท็จจริงในการดำเนินคดีทางวินัยนั้น ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์ ย่อมเป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงมีคำพิพากษากลับ คำพิพากษาของศาลชั้นต้น ให้พจวขอนแก่นและกตรคืนสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ ในการรับราชการให้ผู้ฟ้องคดีภายในหกสิบวัน นะ ภายในหกสิบวันนะฮะ ซึ่งจากคำพิพากษาดังกล่าวเนี่ยผมก็มีประเด็นที่วิเคราะห์คือที่น่าสนใจก็คือว่า หน่วยงานเองนะครับเวลาจะทำคำสั่งทางปกครองนะครับจะต้องพิจารณาเรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และก็ดุลพินิจ นะครับโดยเฉพาะข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย คำพิพากคำพิพากษาตัวนี้นะครับเป็นแนว นะครับซึ่งผูกพันหน่วยงานทุกองค์กร นะครับ ว่าต่อไปการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้นข้อเท็จจริง นะครับ จะต้องถึงที่สุด นะ และแต่เดิมๆเนี่ยท่านจะใช้ข้อเท็จจริงจาก ชั้นจับกุม นะครับมากล่าวหาแล้วก็ตั้งวินัยแล้วก็ให้ไล่ออกเลยเนี่ย ศาลก็ยังว่าเป็นการใช้ ดุลใช้ดุลพินิจในการพิจารณาข้อเท็จจริงนั้น ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ เลข คำพิพากษานี้คำพิพากษาตัวนี้นะฮะจำไว้ให้ดีเลยครับ ข้าราชการตำรวจแล้วก็ทนายความหรือท่านที่สนใจนะฮะ หมายเลข คดีดำที่อ หนึ่งสามหกห้าทับสองห้าห้าเก้า นะครับเป็นแนวบรรทัดฐาน อย่างดีเลยนะฮะทั้งนิติกร และก็ข้าราชการตำรวจหรือว่าข้าราชการหน่วยงานอื่นก็สามารถที่นำไป เทียบเคียงได้เช่นเดียวกัน นะครับว่า เวลาจะต่อสู้คดีเนี่ยนะครับในประเภทนี้นะฮะในการโต้แย้งข้อเท็จจริงเนี่ย เอาแนวคำพิพากษาเนี้ยนะครับมาเขียนเป็นเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกัน นะครับ ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือว่า ในการรับฟังข้อเท็จจริงครับแม้ในคดีอาญาเนี่ยฮะ การดำเนินคดีอาญาเนี่ยจะเป็นในระบบของ ระบบ กล่าวหา ที่พนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงฝ่ายเดียว ดังนั้น จึงต้องมีการพิสูจน์ความชอบ หรือการกระทำที่กล่าวอ้างว่ามีการกระทำความผิดทางอาญานั้น ต่อ กระบวนการยุติธรรมทางอาญา ซึ่งศาล นะครับจะเป็นองค์กรสุดท้ายในการที่ จะพิจารณาว่าการกระทำของ ข้าราชการตำรวจคนนั้นเนี่ย กระทำผิดหรือไม่ นะฮะถ้ากระทำผิดนะหน่วยงานนี่สบายเลยครับ ถ้าผลคดีอาญาเนี่ยว่ามีความผิด ถูกพิพากษา จำคุกก็ถือว่าสิทธิ์ในการรับราชการเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าผลโดยโดยผลของผลโดยปริยายก็ได้พูดแบบง่ายๆภาษาชาวบ้าน นะครับเพราะว่า ต้องไป จำคุกเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเอาผลตรงนี้นะฮะมาเล่นคดีวินัยได้นะครับแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงอันประจักษ์เลย นะครับก็สามารถดำเนินการที่จะไล่ออกได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะไม่ดีนะครับหมายเลขคดีนี้นะฮะเพราะว่า ผมเชื่อว่า ข้าราชการตำรวจเนี่ยและทนายความเองเนี่ยนะก็เอาตัวนี้ ไปเป็นแนวได้ในในกรณีเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของข้อเท็จจริง นะครับหมายเลข คดีดำที่อ หนึ่งสามหกห้าทับ สองห้าห้าเก้านะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะฮะ ก็ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่จะนำเสนอท่านแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าประเด็นที่ที่ผมนำอ้างเรื่องของการที่จะแก้ไข นะครับพรบตำรวจมาตราที่ เก้าสิบสี่ นะ เดี๋ยวมาว่ากันในสัปดาห์หน้าขอไปทำการบ้านอย่างดีนะเพราะว่า เหมือนกับการร่างกฎหมายนั้น <laughs> ใช้อะไรที่มันง่ายๆนะไม่ได้ผลว่าในการพิจารณาในการร่างกฎหมายลูกนะ กับกฎหมายแม่นะฮะลูกห้ามขัดกับแม่เด็ดขาดและรัฐธรรมนูญก็มีเขียนไว้ชัดเจนและที่สำคัญสถานะของบุคคล นะครับในการที่จะพิจารณากฎหมายนะฮะ ท่านต้องพิจารณาด้วยนะคดีวินัยกับคดีอาญานี่มันแยกจากกันนะครับ มันแยกจากกันนะแต่ข้อเท็จจริงในคดีอาญาก็เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินคดี วินัยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ กฎหมายปกครองหลังมื้อเที่ยงนะครับก็ จบไปได้ดีนะครับก็สนับสนุนขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยกันนะครับมะขามแช่อิ่มไร่ดรชา <laughs> มีการหัวเราะเกิดขึ้นนะฮะอ้าวผมก็ต้องโฆษณาสินค้าของ ใน ของผมว่านะครับมะขามแช่อิ่มนะครับชิ้นพอดีคำ นะครับรสชาติกำลังดีชิ้นพอดีคำจาก
หน่อยผมเก็บไว้กินเองครับท่าน
ไร่ดรชา อร่อยจนเก็บไว้กินเองเนี่ย <laughs> มา น้ำมะขามพร้อมดื่ม ทีพลัสนะครับ ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับ
ขนลุกอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีมะขามหวานนะครับจากไร่ดรชาก็ทยอยออกมาแล้วนะครับท่านใดที่จะสั่งมะขามหวานก็
ได้ข่าวว่าข่าวปีนี้ขึ้นลาวใช่ไหมฮะ
เอ่อมีขึ้นราบ้างเหมือนกัน <laughs> คือมะขามพันตะแปะเนี่ยเป็นมะขามที่ถ้าโดนฝนในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับมันจะขึ้นราเพราะว่าคุณสมบัติของมะขามตัวนี้มันจะหวานมากนะฮะผมจึงเอามะขามพันตะแปะนี้มาทำไวน์
ทุกรุ่นแหละครับ
นะฮะ วายเลอมอง เอ่อ
ยังไม่ยังไม่ซื้อเครื่องไม่ใช่ครับจะทำไว้เหรอครับ
เครื่องมาแล้วครับส่งมาเมื่อวานแล้วนะครับ
ส่งมาเมื่อวานนะฮะวัตถุดิบมียังครับ
นะครับเซ็ต นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีแล้วนะฮะ
ก็ใช้ชื่อว่าอ่า เอ้ยมะขามแล้วแบรนด์ที่ไหนฟ้าปลัด ฮะ
ไปปัดครับ
เอาไม่ใช่
ถามลูกสิครับผมจะไม่รู้นะไม่ใช่บ้านผมไม่ได้อยู่บ้านเดียวคุณไม่อยู่ใต้เตียงคุณครับ
<laughs> เออ เอออะไรนะผมจำชื่อ
เริ่มมองลองมืออะไรไม่รู้ครับ
แบรนด์ผมไม่ได้ละ เออ
ตั้งชื่อเสี่ยวเหมือนเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะหน้าก็เสี่ยวผลิตภัณฑ์ก็เสี่ยวครับ
มองเถอะ มองเตอเลอมองโป่งตะแบก นะ
บ้านนอกครับผมตะแบกครับ
เดอะ
อยู่ในดง
ด็อกเตอร์ชานะครับซึ่งใช้มะขาม หวานพันตะแปะแล้วก็ เอาน้ำแร่จากน้ำตกบริสุทธิ์นะครับ
น้ำตกนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำตะกอนที่มาจากดินภูเขานะ
ชั้นที่หนึ่งนะฮะ ที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะเอามาทดลองผลิตนะครับรับรองว่าถ้า
เทือกเขาเทือกเขา ที่แตกครับ
เป็นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ หนึ่งเดือนเมื่อไหร่ก็จะมาให้ส่งให้ชิมนะ นะครับก็ลองติดตามดูนะฮะแต่ถ้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ